DITP Refresh Podcast ที่จะช่วยปรับมุมมองใหม่ ไขข้อข้องใจ ให้ผู้ส่งออกไทยก้าวไกลในตลาดโลก จัดโดยสำนักส่งเสริมการค้าสินค้าเกษตรและอุตสาหกรรม กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ กระทรวงพาณิชย์
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่พอดแคสต์ DITP Refresh Season ทู ค่ะ วันนี้อยู่กับโฟมปิยกมลพิงคสันค่ะ นักวิชาการพาณิชย์ปฏิบัติการกลุ่มงานอาหารฮาลาลนะคะ สำหรับ อี พี นี้ค่ะ เรามีผู้ประกอบการไทยอีกหนึ่งรายนะคะ ที่มีโอกาสเข้าร่วมงานแสดงสินค้า GULFOOD ค่ะ และถือว่าประสบความสำเร็จมากๆเลยนะคะ จากการเข้าร่วมงานจะมาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังค่ะ ซึ่งเป็นบริษัทผู้ผลิตสินค้าเครื่องดื่มนมมะพร้าว และน้ำผลไม้ผสมวุ้นมะพร้าวส่งออก และเข้าร่วมงานแสดงสินค้า GULFOOD อย่างต่อเนื่องนะคะ มาตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ และในปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ สำหรับในปี สองพันยี่สิบสอง ครั้งล่าสุดที่ผ่านมา ได้มีการเปลี่ยนรูปแบบการจัดงานให้เหมาะสมนะคะ เพื่อรองรับกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะคะ ในรูปแบบของ Miller Miller นะคะ ซึ่งในรูปแบบของ Miller Miller นะคะ ก็คือวิธีการที่ให้ผู้ประกอบการค่ะ ส่งสินค้าไปร่วมงานแสดงสินค้าในงานนะคะ โดยที่ตัวผู้ประกอบการเองเนี่ยจะไม่ต้องเดินทางไปร่วมงานนะคะ เนื่องจากเป็นห่วงเรื่องของความปลอดภัย แล้วก็ช่วงที่สถานการณ์โควิดแพร่ระบาดนะคะ ประสบการณ์แบบนี้นะคะ จะน่าสนใจแค่ไหนค่ะ วันนี้เราได้รับเกียรติจากคุณทวีเกียรตินิมาไรรัตน์ ซี อี โอ ของบริษัท เดอะโคโค่ไทยแลนด์ จำกัดนะคะ มาพูดคุยและแชร์ประสบการณ์ให้กับคุณผู้ฟัง DITP Refresh กันค่ะ สวัสดีค่ะ คุณทวีเกียรติค่ะ
สวัสดีครับคุณโฟมแล้วก็สวัสดีผู้ฟังทุกท่านด้วยนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ เริ่มต้นเลยนะคะ ผมอยากให้คุณทวีเกียรติช่วยเล่าถึงความเป็นมาของบริษัทเดอะโคโค่ค่ะ ให้คุณผู้ฟังได้ทราบกันก่อนนะคะ ว่ามีความเป็นมาอย่างไร แล้วทำไมถึงได้เลือกสินค้าเกษตรอย่างมะพร้าวค่ะ เป็นวัตถุดิบหลักในการผลิตของบริษัทคะ
ครับประวัติความเป็นมาของบริษัทเดอโคโค่ประเทศไทยนะครับก็บริษัทเนี่ยเริ่มก่อตั้งปี สองพันสิบสี่ ครับแล้วก็บริษัทก่อตั้งเพราะว่าเราอยากจะส่งออกสินค้าไปต่างประเทศนะครับ
ค่ะ
ก็เลยมองหาว่าเอ๊ะตลาดต่างประเทศต้องการสินค้าอะไรบ้าง
ค่ะ
เราก็ไปมองหาสินค้ากลุ่มสินค้าเกษตรเสร็จปุ๊บทางบริษัทก็มองว่าสินค้าเกษตรตัวไหนที่ประเทศไทยเป็นสินค้าที่ประเทศไทยขึ้นชื่อแล้วก็มีคุณภาพดีบ้างแล้วก็เลยมองหาว่าอ๋อรู้แล้วน่าจะเป็นมะพร้าวซึ่งมะพร้าวเนี่ยถือว่าเป็นสินค้า มีคุณภาพระดับต้นๆของโลกนะครับมะพร้าวไทย
ค่ะ
แล้วก็หลังจากได้มะพร้าวมาเสร็จปุ๊บก็เลยจะมองว่าเอ๊ะเราทำมะพร้าวเป็นอะไรดี
ค่ะ
เพื่อเพิ่มมูลค่าของมะพร้าวหลังจากนั้นเราก็เลยมาทำเป็นเครื่องดื่มนมมะพร้าวส่วนน้ำมะพร้าวเนี่ยทางกลุ่มก็เลยไปทำเป็นวุ้นมะพร้าว
ค่ะ
ครับซึ่งทำไมถึงเลือกมะพร้าวด้วยอีกส่วนหนึ่งก็คือว่าวัตถุดิบในเมืองไทยถือว่าหาได้ง่ายแล้วก็ผู้ผลิตรายใหญ่ในเมืองไทยเนี่ยยังมีไม่มาก
ค่ะ
ซึ่งจะสามารถแข่งขันในตลาดโลกได้ค่อนข้างดีแล้วก็ในช่วงที่ก่อตั้งนะครับเทรนด์ของโลกเนี่ยมะพร้าวถือว่ากำลังมามากคนกำลังเริ่มนิยมมะพร้าวเริ่มกินน้ำมะพร้าวเริ่มกินตัวกะทิทางบริษัทก็เลยคิดค้นนมมะพร้าวขึ้นมาก็คือลักษณะของการเอามะพร้าวกับเนื้อมะพร้าวมาผสมกัน
ค่ะ
ในลักษณะเป็นรูปของน้ำนะครับไม่ได้เป็นเนื้อ
ค่ะ
นะครับหลังจากนั้นก็เลยเริ่มเริ่มผลิตกลุ่มเกี่ยวกับมะพร้าวขึ้นมาครับก็จะมีลักษณะเครื่องดื่มสองประเภทเป็นเครื่องดื่มนมมะพร้าวแล้วก็เครื่องดื่มน้ำผลไม้ผสมวุ้นมะพร้าวขึ้นมาครับ
ค่ะ คุณผู้ฟังคะ เราก็ได้ทราบถึงความเป็นมาของ The Coco กันไปแล้วนะคะ ต้องขอถามคุณทวีเกียรติต่ออีกนิดค่ะว่ามีแนวคิดในการทำธุรกิจหรือแนวทางในการผลิตสินค้าอย่างไรบ้างคะ
แนวคิดในทำธุรกิจเนี่ยครับเริ่มแรกเนี่ยทางบริษัทก็มองหาตลาดอย่างอย่างที่เกริ่นไปแล้วนะครับความเป็นมาว่าโอเคเราได้ตลาดแล้วเราอยากทำสินค้าเกษตรเกี่ยวกับมะพร้าว
ค่ะ ค่ะ
เราก็เริ่มหาทีมงาน อาร์ ดี ซึ่งเป็นตัว
ค่ะ
Research and Develop สินค้านะครับ
ค่ะ
แล้วก็ให้ทางทีม อาร์ ดี เนี่ยพัฒนาสินค้า แต่ว่าเราก็จะพยายามพัฒนาสินค้าไปเรื่อยๆให้มีคุณภาพเพิ่มมากขึ้นกับตลาดต่างประเทศที่มีความต้องการมะพร้าวสูงอยู่ณตอนนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ส่วนการตลาดก็จะเป็นลักษณะว่าไปออกงานแสดงสินค้ากับ DITP ก็ไปหลายงานพอสมควรนะครับ แล้วก็จะมีทำการตลาดทางออนไลน์บ้างไปเกาะกับแพลตฟอร์มออนไลน์บ้างอย่าง
ค่ะ
Alibaba อย่าง Trade Key ด้วยครับอันนี้คือการการทำการตลาดต่างประเทศนะครับ
ค่ะ ค่ะ สำหรับการตลาดที่คุณที่คุณทวีเกียรติได้ได้เรียนให้ทราบมานะคะ
ครับ
ถ้าเรามาพูดถึงการตลาดเนี่ยตอนแรกช่วงเริ่มต้นเลยเนี่ยค่ะ ทาง The Coco ได้เลือกส่งออกไปประเทศไหนบ้างคะ ในในช่วงเริ่มต้นนะคะ แล้วก็สำหรับตอนนี้ก็คือในปัจจุบันนี้เนี่ยตลาดส่งออกหลักของ The Coco เนี่ยอยู่ในประเทศอะไรบ้างคะ
เริ่มแรก The Coco เนี่ยครับเปิดมาเพื่อรองรับตลาดลูกค้าที่ฮ่องกงและก็เมืองจีนครับ
อืม ค่ะ
เริ่มแรกเพราะว่ามี enquiry เข้ามามีความต้องการเข้ามาอยากจะได้สินค้าของเราไปขายในฮ่องกงและก็เมืองจีนทาง South China นะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็พอเปิดมาช่วงนี้ก็มีการขยายตลาดเพิ่มขึ้นก็อย่างตอนนี้ก็จะมีส่งออกไปสิงคโปร์ไปญี่ปุ่นอียิปต์ไปอินเดียมาเลเซียคูเวตปากีสถานแล้วก็ประเทศยุโรปก็พวกเยอรมนีเป็นมีไปอิสราเอลปาเลสไตน์ครับ
ค่ะ อื มค่ะคุณผู้ฟังคะการทำธุรกิจเมื่อประสบความสำเร็จในการส่งออกสินค้าไปตลาดต่างประเทศแล้วนะคะก็ต้องมีการวางแผนเพื่อขยายตลาดค่ะและช่องทางหนึ่งที่สามารถประชาสัมพันธ์สินค้าให้เป็นที่รู้จักในวงกว้างมากขึ้นนะคะก็คือการเข้าร่วมงานแสดงสินค้าค่ะและเดอโคโค่ค่ะก็เลือกใช้ช่องทางนี้ด้วยนะคะอย่างที่คุณทวีเกียรติค่ะได้แจ้งนะคะว่าไปมาหลายครั้งแล้วหลายงานแล้วนะคะและหนึ่งในงานที่เดอโคโค่เลือกนะคะก็คืองาน GULFOOD ค่ะที่สำคัญนะคะเข้าร่วมมาอย่างต่อเนื่องถึงสามครั้งแล้วนะคะและผลตอบรับในแต่ละครั้งเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ทำไมถึงเลือกงาน GulfFood งาน GulfFood ผมว่าเป็นงานแสดงสินค้าที่ใหญ่ลำดับต้นๆของโลกนะครับ
ค่ะ
ซึ่งฐานลูกค้าหลักก็จะเป็นตะวันออกกลางแล้วก็แอฟริกาที่มางาน GulfFood นะครับ
ค่ะ
ซึ่งตลาด Middle East เนี่ยก็คือตะวันออกกลางเนี่ยค่อนข้างจะบูมมากช่วงนี้โตมากแล้วถามว่าทำไมบริษัทเดโคโค่ถึงเลือกไปงาน GulfFood ติดต่อกันสามปีแล้วเพราะว่าผลตอบรับจากงานไปงาน GulfFood ถือว่าค่อนข้างโอเคครับค่อนข้างดี
ค่ะ
ครับแล้วก็คือสามารถพบปะลูกค้าใหม่ๆแล้วก็พบปะลูกค้าเก่าๆได้ตลอดครับก็มี feedback ค่อนข้างดีในการไปงาน GulfFood ครับ
ค่ะก็ถือว่าเป็นเป็นความสำเร็จระดับหนึ่งเลยใช่ไหมคะคุณทวีเกียรติตั้งแต่เราเราตั้งบริษัทมาแล้วก็มีการเติบโตมาอย่างต่อเนื่องส่วนหนึ่งของการเอ่อเติบโตของทางบริษัทหรือการสร้างยอดขายเนี่ยคือก็คือการเข้าร่วมกิจกรรมของกรมโดยเฉพาะงานแสดงสินค้า
ใช่ครับใช่ครับ
Gulfood เนาะค่ะจากการ
ใช่ครับ
จากการเข้าร่วมงาน Gulfood ของเดอะโคโค่สามครั้งที่ผ่านมาค่ะมีความน่าสนใจตรงที่มีการเข้าร่วมงานทั้งในรูปแบบปกติแล้วก็สามารถเดินทางไปร่วมงานที่ประเทศดูไบได้หมายถึงว่ารูปแบบปกติเนี่ยคือเราสามารถเดินทางได้แต่อย่างที่ผมเรียนแจ้งตั้งแต่ต้นนะคะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราด้วยสถานการณ์โควิดเนี่ยเราก็มีแบบไปแบบ mirror mirror บ้างนะคะก็คือการนำสินค้าเนี่ยส่งไปจัดแสดงสินค้าแต่ว่าผู้ประกอบการหรือตัวบุคคลเนี่ยจะอยู่ที่ที่ไทยนะคะซึ่ง
ครับ
ก็คือเป็นหนึ่งในข้อจำกัดของการเดินทางเหมือนกันนะคะทีนี้การทำรูปแบบ mirror mirror เนี่ยจะมีทูตพาณิชย์นะคะแล้วก็ล่ามเนี่ยคอยช่วยเหลือในการขายสินค้าจากทางโน้นนะคะและหากสนใจจะเจรจาธุรกิจทางออนไลน์เนี่ยก็สามารถทำได้ทันทีตรงนี้อยากให้คุณทวีเกียรติช่วยแชร์ประสบการณ์ในการเข้าร่วมงานในลักษณะนี้หน่อยค่ะแล้วก็พูดถึงผลตอบรับที่ได้จากการร่วมงานทั้งสองรูปแบบเลยว่ามีความเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไรบ้างคะ
ทั้งสองรูปแบบนะครับผมว่าก็ดีทั้งสองรูปแบบ
ค่ะ
แต่ว่าในรูปแบบปกติเนี่ยผมคิดว่ามันจะมีการสร้างสัมพันธ์ได้ดีกว่าเพราะว่ามันมีเจอตัวจริงๆมีได้สัมผัสมือมีได้แลกนามบัตรมีได้เอ่อบางทีก็จะเป็นต่อยอดได้หลังจากชมงานแล้วมีแลกคอนแทคกันแล้วบางทีก็จะไปติดต่อว่าไปทานข้าวตอนเย็นก็มี
อืม ค่ะ
อะไรอย่างนี้ครับก็ก็ก็ได้เจอตัวจริงๆแต่ว่าด้วยงานครั้งที่แล้วมีการแพร่ระบาดของโควิด
ค่ะ
สิบเก้า นะครับก็เลย
ค่ะ
มองเห็นความความปลอดภัยของพนักงานแล้วก็ผู้ที่ไปร่วมงานมากขึ้นก็เลยเลือกเป็นแบบ Mirror Mirror ซึ่ง Mirror Mirror ทางกรมก็ถือว่าช่วยเหลือทางบริษัทได้ค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
ครับแต่ทางงานไม่สามารถอนุญาตให้ชิมสินค้าได้
อื
ด้วยให้เป็นสินค้าอาหาร
ม ค่ะค่ะ
หลักก็น่าจะต้องมีการชิมรสชาติอะไรเงี้ยครับ
มันการชิม ค่ะ อืม ค่ะ แต่ว่าก็ยังยังไม่เป็นอุปสรรคอะไรจาก
ครับ
อ่า ยอดขายหรือว่าการสร้างการตลาดเพิ่มเติมของเราเนาะ
ก็จากปีที่แล้ว Mirror Mirror ผมก็ได้ลูกค้าเพิ่มสองรายนะครับก็ถือว่าประสบความสำเร็จทางกรมก็ก็มี
อื ม ค่ะ
feedback ค่อนข้างดีในการแบบลูกค้ามาก็รีบติดต่อว่าโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวจะซูมมาให้คุยอะไรเงี้ยครับก็ถือว่าค่อนข้างดีครับผม
ค่ะ ค่ะเยี่ยมไปเลยค่ะ ทีนี้คุณทวีเกียรติก็ได้แชร์ประสบการณ์ในการทำธุรกิจ และประสบการณ์ที่น่าสนใจในการเข้าร่วมงานแสดงสินค้าของ The Coco ให้ฟังกันแล้วนะคะ อย่างละเอียดเลยค่ะ สุดท้ายนี้ค่ะ อยากให้คุณทวีเกียรติค่ะ ฝากข้อแนะนำสำหรับผู้ประกอบการรายใหม่นะคะ ที่สนใจต้องการที่จะส่งออกสินค้าไปต่างประเทศ และข้อแนะนำในการเตรียมตัวสำหรับผู้ประกอบการรายใหม่ ที่สนใจเข้าร่วมงานแสดงสินค้าระดับนานาชาติว่าต้องทำอย่างไรบ้างคะ
ก็เริ่มแรกเลยนะครับก็อยากแนะนำว่าปรึกษา DITP DITP ให้คำแนะนำดีมากผมก็เริ่มจากปรึกษา ดีไอ
ค่ะ
ที พี นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ศึกษาว่ารายละเอียดสินค้าที่เราจะไปขายเนี่ยครับเราทำการบ้านมาพอหรือยังสำหรับสินค้าตัวนั้น
ค่ะ
ว่าเรามีจุดเด่นจุดดีจุดด้อยยังไงจุดแข็งของเราคืออะไรในสินค้าตัวนั้นที่จะไปขายนะครับแล้วก็อยากจะแนะนำอีกเรื่องนึงก็คือรายละเอียดในการส่งออกผู้ส่งออกควรจะศึกษาว่าเทอมการซื้อขายคืออะไร Incoterm ในการซื้อขายนะครับอันนี้มีความสำคัญพอสมควรเลยถ้าผู้ผู้ต้องการที่จะส่งออกไม่ทราบรายละเอียดในการส่งออกเนี่ยครับก็อาจจะทำให้บางทีให้ราคาสินค้าผิดได้
ค่ะ
ก็เป็นผลเสียกับผู้ประกอบการเองครับแต่จริงๆทาง DITP ก็มีมีหน่วยงานที่แนะนำประเภทนี้พอสมควรเหมือนกันอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ ค่ะ นี่ก็เป็นคำแนะนำดีๆนะคะ จากผู้ที่มีประสบการณ์จริง ที่คุณผู้ฟังสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในธุรกิจของท่านได้เลยนะคะ ผมเชื่อว่าความสำเร็จของ The Coco ค่ะ จะเป็นตัวอย่างที่ดีนะคะ ให้กับผู้ประกอบการรายใหม่ๆ ได้เดินตามรอยกันค่ะ วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณทวีเกียรติมากๆนะคะ ที่มาร่วมพูดคุยและแชร์เรื่องราวที่เป็นประโยชน์สำหรับคุณผู้ฟัง DITP Refresh ใน อี พี นี้ค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ คุณทวีเกียรติ
ครับขอบคุณมากครับยินดีครับ
ค่ะ ค่ะ สำหรับผู้ประกอบการที่สนใจและคิดว่าธุรกิจนะคะ หรือผลิตภัณฑ์ของตนเองนะคะ มีคุณสมบัติที่พร้อมที่จะเข้าร่วมงานแสดงสินค้า GULFOOD หรือตลาดสินค้าฮาลาลนะคะ ซึ่งเป็นตลาดที่มีศักยภาพสูง ท่านสามารถหาข้อมูลและเตรียมตัวสมัครเข้าร่วมงานได้นะคะ โดยจะเริ่มเปิดรับสมัครในช่วงเดือนสิงหาคมหรือกันยายนเป็นต้นไปค่ะ สำหรับช่องทางการสมัครนะคะ คุณผู้ฟังสามารถย้อนไปฟังได้ใน DITP Refresh EP สิบแปด ค่ะ ใน อี พี นั้นนะคะ จะมีบอกไว้อย่างละเอียดทุกเรื่องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นขั้นตอนในการสมัครแล้วก็ สิบ คำถามยอดฮิตนะคะ เกี่ยวกับงาน GULFOOD ค่ะ และถ้าต้องการข้อมูลสินค้าเกษตรอื่นๆเพิ่มเติมนะคะ สามารถเข้าไปได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี ไอ ที พี ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือสอบถามไปที่สายด่วน หนึ่งหนึ่งหกเก้า ก็ได้นะคะ ก่อนจากกันค่ะ ฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์ กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ กลับมาพบกับ DITP Refresh ได้เป็นประจำทุกวันอังคารและวันศุกร์ค่ะ สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้ว โฟมและคุณทวีเกียรตินะคะ ต้องขอลาท่านผู้ฟังทุกท่านไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ติดตามข้อมูลข่าวสารและกิจกรรมการค้าเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี ไอ ที พี ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือสายด่วน หนึ่งหนึ่งหกเก้า